วันนี้มารีวิวระบบทำน้ำดีไของโรงงานผลิตจิวเวอรี่แถวลาดกระบังค่ะน้ำดีเป็นน้ำที่บริสุทธิ์สูงมากๆผ่านการกำจัดไอออนแล้วเราทำโดยใช้สารกรอง m มิกเบ e ทำให้มีแร่ธาตุเจือปนน้อยมากเหลือเพียงโมเลกุลของน้ำซึ่งก็คือ H2O ระบบน้ำ DI เหมาะกับอุตสาหกรรมยาอาหารเสริมอิเล็กทรอนิกส์ชุบโลหะจิวเวลรี่เหมาะกับการใช้ทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆภายในห้องแลบหรือเครื่องจักรภายในโรงงานอุตสาหกรรมและยังสามารถทำน้ำกรดในแบตเตอรี่รถยนต์ได้อีกด้วยแต่น้ำ DI ไม่เหมาะกับดื่มนะคะเพราะว่าไม่มีแร่ธาตุหลงเหลืออยู่เลย คุณสมบัติหลักของน้ำ DI ค่า EC หรือค่านำไฟฟ้าต่ำมากระบบที่เราไปทำให้ลูกค้านี้อยู่ที่0ูนย์ไมโครเมนต์ค่ะค่า TDS ต่ำมากของลูกค้าเจ้านี้อยู่ที่0 ppm ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีคับก็หลังจากที่ติดตั้งระบบแล้วนะคะที่เป็นหัวหน้าช่างที่ช่างมบมรุงใช่ที่นี่นะคะก็อยากจะสอบถามนิดนึงว่าก่อนใช้เป็นยังไงแล้วหลังใช้เป็นยังไงค่ะก่อนใช้อ่ะท่านที่ยังไม่ติดระบบเนี้ยโอ้โหบอกเลยว่าเครื่องค่าน้ํานี่ไม่ได้เลยค่ะแบบงานออกมาไม่ได้เลยพอติดตั้งแล้วโอเคครับโอเคเลยนะครับโอเคเลยงานไม่มีปัญหาแล้วก็ระบบดูแลง่ายด้วย ที่นี่ใช้น้ำเป็น DI ใช่ไหมคะใช่ครับทำไมถึงต้องใช้เป็นถึงระดับ DI คะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ต้องล้างงานที่เกี่ยวกับทิวเวอรี่ครับมันต้องล้างคราบล้างล้างสารเคมีต้องใช้น้ําที่มันไม่มีประจุไฟฟ้าครับแล้วแล้วถ้าใช้น้ําทั่วๆไปงานมันไม่ได้เลยเป็นคราบอ๋อจะเป็นคราบจะเป็นคราบเลยครับน้ําถ้าเป็นน้ําทั่วไปมาล้างนี่งานต่อให้ไม่เงาอ่ะมันเป็นคราบเลยครับ เพราะฉะนั้นหัวใจหลักของการผลิตจิวเวลรี่ก็คือน้ําจะต้องสะอาดมากต้องสะอาดมากๆแล้วก็<ช>ต้องเป็นแบบไม่มีประจุถูกต้องเลยครับต้องเป็นศูนย์เลยครับค่ะและหลังจากที่ติดตั้งจากกิจวิศวกรรมไประบบน้ําที่เป็นน้าดีไอแล้วเป็นไงบ้างคะดีมากดีมากเลยครับยกนิ้วเลยยกนิ้วยกนิ้วดีมากเลยก็จะมีค่าในการนําไฟฟ้าแล้วก็ค่า TDS เวลาวัดออกมาเป็นเท่าไหร่คะศูนย์ตอนนี้เป็นศูนย์ทุกวันผมวัดเองทุกวันศูนย์วัดทุกวันเลยใช่ทุกเช้าผมวัดเองเลยศู ถาก็ถือว่าพอใจกับงานโอ้พอใจพอใจครับพอใจมากพอใจมากขอบคุณมากครับขอบคุณกิจมากขอบคุณมากควันนี้เรามารีวิวผลงานของกิจวิศวกรรมนะคะ R O 3 Q ครบเซ็ตพร้อมพรีทิ e เมนต์8 4คนิ้วค่ะและระบบ D I แบบครบเซ็ตเช่นเดียวกันเริ่มที่ถังน้ำดิบนะคะถังใบนี้นะคะเป็จุน้ำดิบ500ลิตรนะคะและเราเริ่มต้นที่ปั๊มตัวนี้ค่ะ เป็นปั๊มหนึ่งแรงนะคะดึงเข้าระบบกรองซึ่งเราใช้ระบบกรองเป็น RO 3 q นะคะพร้อมระบบพรีฟิเมน้์ในตัวเลยตัวนี้อยู่บนเฟรมสแตนเลสเดียวกันค่ะตัวนี้สามารถผลิตน้ำได้3,000ลิตรต่อ1วันหรือ125ลิตรต่อชั่วโมงค่ะโดยตัวนี้นะคะเป็นปั๊มหนึ่งแรงควบคุมด้วยหัวคอนโทรลออโต้ค่ะหลังจากนั้นค่ะ จะมีเกลแรงดันนะคะคอยดูว่าแรงดันตอนนี้เข้าถังกรองอยู่ที่เท่าไหร่เข้าถังกรอง3าถังค่ะถังแรกจะเป็นแมงกานิสนะคะบรรจุ25ลิตรค่ะพร้อมหัวควบคุมแบบระบบแมนวนวลนะคะถังถัดไปค่ะถัง8นิ้วคูณ44เช่นเดียวกันนะคะบรรจุสารกรองคาร์บอนค่ะ25ลิตรและควบคุมด้วยหัวระบบแมนนวลค่ะส่วนถังที่3ค่ะถังด้านในนี้นะคะเป็นถังเรซินค่ะบรรจุ เรซินทั้งหมด25ลิตรนะคะพร้อมด้วยหัวควบคุมแบบแมนวนวลค่ะหลังจากที่น้ำผ่าน3ถังแล้วจะเข้าตัว PP ด้านนี้ค่ะนี่เลยเข้า PP ค่ะเป็นกระบอก PP 5ไมครอนนะคะ20นิ้วค่ะ1กระบอกค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเข้าตัวระบบ R.O. ค่ะซึ่งมีไส้กรองไซส์4021 1ไส้ค่ะสามารถกรองสิ่งสกรปรก ได้ถึง0.001ไมครอนค่ะควบคุมด้วยตู้ควบคุมออโต้แบบตู้ควบคุมไฟฟ้าค่ะนี่หลังจากที่ผลิตน้ำกรอง r o เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะถูกบรรจุอยู่ในถังน้ำ r o เป็นถังพัก PE 500ลิตรค่ะควบคุมการตัดด้วยลูกลอยไฟฟ้าตัวนี้ถ้าน้ำเต็มเมื่อไหร่น้ำก็จะตัดการทำงานค่ะหลังจากนั้น ถังนี้เป็นถัง r o เรียบร้อยแล้วนะคะเนื่องจากว่าที่เนี่ยเป็นบริษัทผลิตจิวเวลรี่ค่ะจึงต้องใช้น้ำ DI เราก็จะมีระบบ DI ต่อไปอีกค่ะซึ่งเป็นการดึงน้ำ r o มาทำเป็นน้ำ DI ค่ะเริ่มต้นด้วยปั๊มชิมเก้ตัวนี้ค่ะหนึ่งแรงนะคะควบคุมด้วยหัวคอนโทรลออโต้ค่ะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะนำน้ำ r o เนี่ยเข้าสู่ถัง DI ค่ะ เป็นถัง DI 2ถังขนาด8คูณ44นะคะและก็2ถังนี้ใส่สารกรอง mix base ค่ะถังละ25ลิตรสารกรอง mix base ค่ะจะเป็นตัวที่ดึงไอออนประจุบวกประจุลบนะคะน้ำที่ออกมาก็จะได้น้ำที่มีค่า EC หรือค่าการนำไฟฟ้านเนี่ยที่น้อยลงมากๆเหมาะแก่การใช้งานค่ะหลังจากที่น้ำ ถังดีเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเข้าสู่ถังน้ําเก็บน้ำดี i ถังนี้ค่ะและถูกจ่ายไปใช้ตามงานค่ะหากหน่วยงานไหนนะคะสนใจในการทําน้ํา RO หรือทําน้ำดี i ที่ต้องไปใช้ในงานไม่ว่าจะเป็นงานซิเวอรี่นะคะงานทําเครื่องสําอางงานทํายาบรรจุภัณฑ์นะคะหรือว่าไม่ว่าเป็นในการชุบเหล็ก ชุบโลหะต่างๆที่จะต้องใช้น้ำถึงระดับ D.I. ทางกิจวิศวกรรมรับทำจบทุกเรื่องค่ะ